สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ สองเหรียญค่ะ ไพ่เดอะสตาร์ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางคน อาจจะคุยกับชาวต่างชาติเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค หรือสองนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะ ความสัมพันธ์ที่เคยเทกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็เทกันอีก แล้วก็กลับมาใหม่ อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะ หรือชาวกันบางคนนะคะ อาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง คนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า มีความโดดเด่น เป็นที่รู้จักนะของสังคมใดสังคมหนึ่ง กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ Strength Emperor ค่ะ Empress และเป็นไพ่ The Fool นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุณอาจจะ คุยกับชาวสิงห์ค่ะ มีชาวเมษนะคะ มีชาววันศุกร์นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ไพ่ชาวต่างชาติขึ้นมาชัดเจนเนาะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คือน่าจะมีหนึ่งเลยนะ อาจจะมีการเดินทาง ชาวกันอาจจะเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไกล อะไรประมาณนี้ ยกย้ายนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศอะประมาณนี้ก็ได้เนาะ อาจจะไปคนเดียวก็ได้ หรือว่าอาจจะไปกับกลุ่มเพื่อน หรืออาจจะไป กับคนที่คุณคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะ มีการช่วยเหลือ มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ปรึกษาช่วยเหลือฮีลใจซึ่งกันและกัน นะคะ อืม เนาะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีการพบปะพูดคุยพบเจอนะคะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันให้มากขึ้น มีการปรับทุกข์ มีการช่วยเหลือ มีการเอาใจใส่กันและกันมากยิ่งขึ้น แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เนาะ เอ่อ ถ้าหากว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆอะค่ะ เพราะมันมีหน้าไพ่ของการเดินทาง ก็อาจจะมีการกลับมาเจอกัน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ได้เนาะ คือมันมีหน้าไพ่ของการเดินทาง มันมีหน้าไพ่ของการ เอ่อ ปรับทุกข์ พูดคุย ปรึกษา อืม ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากัน กับคนที่คุณคิดถึง คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไร ไม่ว่าเขาจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอให้คุณและเขารู้จักกัน มาดูความคิดและความรู้สึกกันนะคะ ขอดูของชาวกันก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ ไพ่ ชาริออตค่ะ แฮงแมนนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วคุณก็ชอบเขาแหละนะคะ ชอบนะคะ ชอบที่เขามีความเป็นผู้นำ ชอบที่เขา มีความเก่ง มีความยูนิคในตัวนะคะ อืม แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ เออ รับราชการด้วย บางคนเป็นคน บางคนเป็น เขาเรียกว่าบุคคลในเครื่องแบบก็ได้ ก็ได้นะคะ เนาะ เออ ซึ่งไม่รู้สึกว่าชาวกันเนี่ย เอ่อ ถามว่าชอบคนคนนี้ไหมชอบ แต่ไม่ได้ชอบมากจนถึงขั้นที่แบบ จะแบบ ตัดสินใจจริงจังเลยนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คุยได้นะคะ คุยได้แล้วก็ชอบในเลเวลที่อยากจะทำความรู้จักกันต่อไปอะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่ชาวราศีกันลัคนากันคิดถึงค่ะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันลัคนากันมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองดาบนะคะ ไพ่ เก้าดาบนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ มีชาวธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูเนาะ เอ่อ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วเขาก็ชอบคุณนะคะ แล้วเขาก็มีความวิตกกังวลว่าคุณจะชอบเขาไหมอะไรประมาณเนี้ย เออ คุณไม่รู้สึกว่าตัวเขาอะค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลว่าคุณจะชอบเขาหรือเปล่า หรือคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า เขา มองว่าตัวคุณน่าจะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกที่เยอะ แล้วก็อาจจะไม่เลือกเขาก็ได้อะไรประมาณเนี้ย เออ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ เขาค่อนข้างที่จะมีความจริงจังนะ เขาชอบใครเขาก็จริงจังอะค่ะ เออ แล้วเขาก็อยากที่จะจริงจังกับคุณด้วย ถ้าหากว่าในอนาคตมันจะเป็นไปได้ อืม นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันค่ะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกันลัคนากันเป็นอย่างไร แม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หกถ้วย ไพ่ The Sun ค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่สิบถ้วย ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคเนาะ หรือนะคะ เป็นคนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะคะ มีโอกาสที่จะนัดกันเนาะ แล้วก็ อืม เป็นช่วงเวลาของ ของการทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ มีไพ่ของความสุขความสมหวังขึ้นมานะคะ ถ้าหากว่าชาวกันใน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีการไปไปกลับๆกับความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาหนึ่งในอนาคตนะคะ ก็จะมีการกลับมาขอคืนดี ขอโอกาสนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ากลับมาเพื่อที่จะ เอ่อ เติมเต็มกันและกันให้เป็นสิบถ้วยนะคะ เป็นสิบเต็มสิบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรค่ะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันลัคนากันขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองถ้วย ไพ่หกไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เก้าถ้วย ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์น่ะ ความถูกใจความชอบอ่ะ มัน มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ ที่จะก่อเกิดเป็นจุดเริ่มต้นที่จะก่อเกิดในความรัก ถ้าหากว่าชอบแล้วถูกใจแล้วคุยกันแล้วนะคะ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจแล้วก็ ปรับเปลี่ยนให้เข้ากัน นะคะ ความเข้ากันนี้มันจะต้องใช้เวลา ดังนั้นไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบร้อนค่ะ แต่แค่ให้เสมอต้นเสมอปลายนะคะ สำหรับชาวกันเนาะ ให้โอกาสตัวเองนะคะ ในการศึกษา ใน ในการทำความรู้จักให้เวลานะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ถ้าหากว่ามันใช่จริงๆอ่ะ มันรู้สึกว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะคะ ชาวกันเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ